สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ lsm99 กันอีกครั้งนะคะ เนื่องจากมีคน request ใน inbox เพจมาแอดมินเขาก็ส่งต่อ YouTube ทันทีนะคะ ว่าให้ทำเกม อะไรนะพ่อมดปรุงยาอะไรสักอย่าง ก็เลยลองเข้ามาดูค่าย eBet Gaming นะคะค่ายนี้แบบสล็อตน่ารักจริง อาทิตย์ก่อนเล่น Candy Burst ไปแล้วเนาะคลิปก่อน หาก่อนอยู่ไหนวะ โอเค เกมชื่อเจอแล้วชื่อว่า Wizard Wonder นะคะ หรือว่าเกมพ่อมดปรุงยาอะไรสักอย่าง อันนี้ไม่เคยเล่นจริงๆ ก็เห็นหลายค่ายเขาไอ้นี่ไปแล้วแหละ เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะคะว่าหน้าตาของเกมมันจะเป็นยังไงก็ เล่นกับเรานะคะ เข้าได้ทุกเกมเลยไม่ว่าจะเป็น เกมดังๆ เช่น Candy เกมยิงปลาเกมตีตุ่นอะไรก็ตามกว่า 2,000 เกมก็สมัครที่เดียวจบ เดี๋ยวขอปรับ bet กันนิดนึงนะคะ ก็จะมีราคาอยู่ข้างหลัง <laughs> ก็หมุนตามนั้นได้เลย วันนี้มีงบมา 200 บาทนะคะ เล่นต่ำสุดก็คือ 6 บาท เดี๋ยวขอลอง auto spin ไปก่อน เอาอะไรวะเนี่ย แป๊บนึง ขออนุญาตกดไปกดมานะคะ อันนี้ก็คือ เยอะอะเดี๋ยวค่อยมาอ่านละกัน อันนี้จะมาลอง test ให้ดูเฉยๆว่ามันเล่นยังไง โอเค เดี๋ยวเริ่มหมุนก่อนอัตโนมัติ 10 ครั้งนะคะ อ๋อ ก็คือให้หนังสือมันหน้าแบบเปิดเหมือนกันเท่านั้นเอง แล้วก็จะได้รับพลัง <laughs> รับเงินนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ อ๋อ แล้วมันก็แบบว่าไปหนังสือข้างๆ แต่ละสัญลักษณ์ก็พลังไม่เหมือนกัน แบบนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ไอ้นี้ไปเนาะ หมุนไป อ๋อ อันนี้ได้2เล่มค่ะ 3 บาท เว้ยกบได้เยอะว่ะ ได้30เป็นโอ้คูณ2เป็น60โอเค พอเริ่มเข้าใจแล้ว แต่เดี๋ยวต้องไปอ่านอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น241 บาทนะคะ จาก200 bet ต่ำสุดค่ะคือ6 บาท bet ต่ำสุดใจเย็นๆในการเล่นกันนิดนึงนะทุกคน อย่าเพิ่งรีบไปเพิ่ม bet หรือว่าอะไร เกมเรายังมีให้เลือกกันแบบอีกมากมายเยอะแยะมากมายเลย ก็ค่อยๆดูกันไปนะ อันนี้เกมอยู่ค่าย eBet Gaming ใครเข้าไม่ถูกก็ถามพี่พนักงานได้เลย อันนี้ยังแตกต่อเนื่องนะคะ ถ้ามันยังแตกต่อเนื่องมันก็จะไม่หมุน turn ใหม่เนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือหมดนี้ไปละ ได้มา255 บาทนี้ให้มาเล่นให้ดูจริงๆจ้ะ ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย